สวัสดีครับ The Planet Power ครับ เรากลับมาบ้านหลังนี้อีกครั้งในรอบ โอ้สำหรับตัวนี้นี่น่าจะในรอบหลายปีเลยนะครับ ตัวนี้ติดมา เจ็ด ปีแล้วนะครับ เป็นรุ่นที่อยู่ในช่วงขายไฟแต่ว่าเข้าโครงการไม่ทันนะครับ เรามาถอดแผงที่แตกไปแผ่นหนึ่ง แล้วก็ ลองมาปรับปรุงเรื่องของระบบกราวด์เพิ่มเติม เพราะว่า เนี่ยสมัยก่อน อตอนนั้นองค์ความรู้มันไม่ค่อยมีนะครับ สายกาวเราก็เลยไม่ไม่ถูกต้องตามมาตรฐานการไฟฟ้าก็มาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นเบอร์สิบเนี่ยฮะ แล้วก็ลงไปตอกที่สองเมตรสี่สิบ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตู้ ตู้ safety ตู้นี้เป็นตู้ยุคแรกๆเลยนะครับ ที่เราเริ่มทำกันนะครับ ตอนนี้ อ้าวเริ่มแล้วนะครับ อ่าเห็นไหมครับ วัตต์เริ่มไต่ขึ้นไปแล้วนะครับ เราลองมาดูว่าขณะนี้เวลาบ่ายสองโมง จะได้สักเท่าไหร่ แผงอยู่ สามพัน นิดๆนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็น รุ่น สามพัน วัตต์นะครับ แดดก็ไม่แน่นะ รู้สึกช่างข้างบนอาจจะบังแผงอยู่ด้วยนะครับ ก็เนี้ย ก่อนหน้านี้มันขึ้นอาการ isolation error เป็นบางครั้งนะครับ ซึ่งก็สันนิษฐานได้ว่าจะเป็นเฉพาะ เจ เอฟ วาย นะครับ อาการนี้กับ เจ เอฟ วาย นี่จะมาบ่อยมากเลยนะครับ เราลองมาดูว่ามันจะจำค่าได้สักเท่าไหร่นะครับ ความเข้มแสงนะ คอนทราสต์ภาษาอังกฤษ นี่คือซีรีส์ของเขานะครับ power พันห้าร้อย ทั้งหมดผลิตได้ สองหมื่น กับ สองร้อย กิโลวัตต์นะครับ โอ้ สองหมื่น กับ สองร้อย ก็ผลิตค่าไฟได้เป็นแสนแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยฮะ โวลต์ที่ออกก็ สองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ power เนี่ยได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ น่าจะแดดไม่ค่อยดี ก็ค่อยๆไต่กันไปเรื่อยๆนะครับ ดี ซี สามร้อยสี่สิบสี่ กระแส โอ้ กระแส เจ็ด แอมป์เลยเหรอครับ ความถี่ก็ ห้าสิบ เฮิรตซ์ปกติเทียบเท่ากันไฟฟ้านะครับ อ่า ก็มาดูดูนะปุ่มกดซะจนเยินเลยนะครับ หลายปีแล้วครับ ก็ ตัวนี้โดน อ่า ฟ้าแฉลบไปรอบนึงแล้วนะครับ แล้วก็ฟื้นอาการกลับมาได้โดยช่างนกเชียงใหม่นะครับ ระบบนี้นะครับ มีไว้ลดค่าไฟฟ้านะครับ พวกเราอยู่บ้านมากๆก็บ่นว่าเปิดแอร์เสียไฟค่าแอร์เนี่ยลองระบบนี้ได้นะครับ สนใจทักได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด หรือเข้าไปดูใน YouTube นะครับ The Planet Power ละวักแล้วก็เชียงใหม่ภาษาอังกฤษนะครับ สวัสดีครับ